จากที่ผมได้มาแต่งตัวแบบใส่กระโปรงอะไรเงี้ยกรอบสำหรับเสื้อผ้ามันไม่มีอีกแล้วอะ สวัสดีครับผมไดมอนด์นะครับเจตน์ตุรงค์ ลอยใหม่ตอนนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ PHISUNEE ครับที่มาของชื่อแบรนด์นะครับจริงๆอ่ะคำว่า PHISUNEE เนี่ยมันก็คือผู้หญิงที่ใส่ผ้าเหลืองมันแบบมันเหมาะกับสิ่งที่เรากำลังจะทำพอดีเลยมันอยู่ระหว่างแบบผู้ชายกับผู้หญิงอะไรเงี้ยฮะแล้วมันเข้ากับแบบคำว่าแบบแฟชั่นไม่มีเพศด้วยครับ คำว่า unisex เนี่ยมันไม่ได้มีกรอบเนาะเหมือนแบบมันอยู่จุดกลางของทุกสไตล์เลยอะไรเงี้ยเราจะแต่งสไตล์อะไรก็ได้คือไม่ต้องไปดูว่าเอ้ยแบบเฮ้ยอันนี้เสื้อผ้าผู้ชายไปซื้ออันนั้นเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายเอ้ยแต่เราชอบมากเลยนะแต่มันเป็นของผู้หญิงอ่ะโอ้ยไม่ใส่ดีกว่าอะไรเงี้ยสำหรับผมตอนนี้ก็คือแบบ กรอบสำหรับเสื้อผ้าไม่มีอีกแล้วอะ ตอนที่ผมแต่งกระโปรงเนี่ยตอนนั้นน่ะไม่มีใครแต่งเลยครับแล้วตั้งแต่ผมแต่งมาได้ประมาณ2ปีเนี่ยคนเริ่มแต่งขึ้นมาเยอะแล้วกระแสผู้ชายใส่กระโปรงอะไรเงี้ยก็เริ่มมาแล้วผมเนี่ยก็เลยสร้างแบรนด์นี้มาเพื่อสนองความนิดผมคิดว่าผู้ชายอ่ะเขาคงอายที่จะเดินเข้าไปในร้านผู้หญิงที่ซื้อกระโปรงผู้หญิงออกมาใส่ไปลองในร้านผู้หญิงสีชมพูหวานๆแต่ถ้าสมมติว่าเขามาซื้อร้านผมเนี่ยเหมือนแบบเจอพวกเดียวกันอะไรประมาณนี้ฮะ ตอนปี64คือออกคอแรกแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะเพราะว่า คือเราทำสิ่งที่มันไม่ได้ mass แต่เราพยายามทำสิ่งที่ไม่ได้ mass เนี่ยให้มัน mass ใช่ผมคิดว่าแบรนด์ผมจะขายได้ต่อเมื่อผมก็ mass ไปด้วยคือมันจะเติบโตพร้อมผมนี่แหละคือมันดีขึ้นเรื่อยๆคือมันไม่มีถอยหลังเลยฮะมันก็มีคนอยากได้ของผมเยอะนะแต่เขาก็ยังที่จะไม่กล้าแต่เราก็ยังแบบทำต่อไปทำให้เขาแบบกล้าแต่งให้ได้ เอาจริงต่างประเทศแบบ บูมกว่าเราเยอะมากๆครับผมแบบเช่นในประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะแบบตรงนี้ค่อนข้างที่จะเสรีมากๆเลยแต่ ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้ ผู้ชายที่ใส่กระโปรงเนี่ยมันเริ่มเห็น ขึ้นมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับเหมือนแบบคนกล้าแต่งตัวมากขึ้นครับในยุคนี้ครับผมคิดว่าไทยก็ เริ่มก้าวแล้วแต่ไม่ได้ก้าวกระโดดแต่ก้าวทีละนิดครับผมแล้วก็ไปเรื่อยๆครับผม สำหรับผมอะผมคิดว่าเสื้อผ้าผมอะ เนื้อผ้าหรือ cutting หรือการออกแบบคือยังไม่ได้พิเศษแต่ผมแค่จะเน้นในการถ่ายทอดครับคือเราจะทำสลับกันเหมือนแบบใครที่บอกว่าผู้ชายใส่กระโปรงไม่ได้ ใส่ C2 ไม่ได้อะไรเงี้ยผมจะจับมาสลับกันหมดเลยอะไรเงี้ยเมื่อเราออกคอลเลกชันที่มีความแบบ เป็นผู้หญิงจ๋าๆ เราจะให้ผู้ชายใส่แต่ถ้าเราออกคอลเลกชันที่แบบมีความแมนสูงเราจะให้ผู้หญิงใส่ ส่วนมากของผมที่อยู่ใน rate ก็คืออยู่ประมาณสัก590 บาทครับ490 590 690 790 อะไรเงี้ยกางเกงยีนอะไรเงี้ยก็อาจจะมีประมาณถึงเกือบพันอะไรเงี้ยครับอยู่ใน rate ที่แบบวัยรุ่นสามารถเข้าถึงได้เพราะว่าเราตีกลุ่มตลาดวัยรุ่นอยู่แล้วตั้งแต่อายุ 18 ถึง 25-26 ปีอะไรประมาณนี้อยู่แล้วช่องทางการขายก็คือตอนนี้ก็มี Facebook นะครับ PHISUNEE Official นะครับแล้วก็มี IG PHISUNEE Official เหมือนกันนะครับผมสามารถไปดูสินค้าได้ที่แฟรงกาซองครับสยามเซ็นเตอร์ครับสามารถไปลองสวมใส่ ได้ที่ร้านนั้นได้เลยครับ เราต้องหาสิ่งที่ชอบให้เจอเนาะแต่คำว่าสิ่งที่ชอบกับสิ่งที่รักเนี่ยมันค่อนข้างที่หายากเราลองเปลี่ยน2คำนี้เป็นแบบหาสิ่งที่เราทำมันได้ดีก่อนผมคิดว่ามันเป็นหนทางที่หาง่ายกว่าแล้วเมื่อเราทำมันได้ดีเนี่ยเราจะอยู่กับมันได้นาน แล้ว2สิ่งนี้ มันอาจจะเป็น สิ่งที่รักกับสิ่งที่ชอบตามมาก็ได้ครับผมหรือบางครั้งสิ่งนี้มันอาจจะสวนทางกันก็ได้ ครับผมแต่ผมคิดว่าอยากให้หาในสิ่งที่แบบเราทำมันได้ดีก่อนทำมันอย่างตั้งใจแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำครับ